Keyword ของคำถามนี้นะครับก็คือดาวมันไปกระจุกอยู่ในเรือนเรือนหนึ่งเนี่ยจะทายยังไง ต้องพูดตรงๆนะครับว่ามันยากมันซับซ้อนมากต้องมีพื้นฐานในการเรียนวิชาโหรไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับแต่ว่าก็อธิบายให้คร่าวๆก็แล้วกันยกตัวอย่างดวงของผมเองนะครับมีดาวอยู่สี่ดวงในเรือนลาภะพระจันทร์เนี่ยเป็นเกษตร อยู่ในเรือนลาภะจะทายยังไงสำหรับคนที่เกิดลัคนากัน พระพุธอยู่ในเรือนลาภะ เป็นเจ้าเรือนอะไรบ้างกัมมะนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนตนุของคนลัคนากันไปกลุ่มเรือนลาภะทายยังไง พระศุกร์ที่อยู่ในเรือนเป็นเจ้าเรือนกดุมภะและเป็นเจ้าเรือนสุภะไปกุมอยู่ในเรือนลาภะทายยังไงอีกทีนี้ยังไม่พอนะครับพระเกตที่อยู่ในเรือนลาภะเนี่ยเป็นตัวช่วยเร่งอานุภาพให้สามดวงเนี่ยมีกำลังมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีในการตีความแล้วปรุงเข้าไปว่าจะตีความออกมายังไงยังมีอีกครับดาวคู่มิตรจันทร์โฉมตูคู่พุธนงเยาว์สี่กับหกพุธศุกร์อย่าดูเบามักเสพสนจนสมสาร ยังไม่รวมเรื่องของหลักเกณฑ์เช่นองค์เกณฑ์ เอกนระเกณฑ์ยังไม่มีเลยนะครับ นวางตรียางและธาตุนั้นๆที่อยู่ในเรือนจะทายออกมายังไงให้แม่นยำที่สุดและเป็นเรื่องเป็นราวมากที่สุดอันนี้ก็บอกคร่าวๆนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการพยากรณ์ต่อไป